อาจารย์วางแผนหรือเตรียมการจัดการของอาจารย์ที่บ้าน โดยเฉพาะที่อาจารย์บอก200 ถึง 300 ศีรษะเดี๋ยวทางน้องอ้วมีภาพถ่ายก็ขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูไปด้วยทางบ้านอาจารย์เตรียมเป็นศูนย์เรียนรู้หรือเตรียมเป็นที่สำหรับเก็บครูหรือเป็นที่สำหรับจัดแสดงอย่างไรครับ
คือตอนนี้ที่บ้านนะฮะพอหลังจากที่ซื้อบ้านที่หมู่บ้านมันธนาแล้วฮะ ชั้นบนน่ะมันมีทั้งหมด3ห้องนอน ผมทุบทิ้งหมดเลย
อืม
ทำเป็นห้องโล่งๆเลยแล้วก็ต่อเติมด้านข้างด้านออกด้านออกอีกแล้วก็ทำตู้ built-in ทั้งหมดแล้วเอาหัวโขนทั้งหมดไปเก็บเอาไว้ที่นั่น
ครับ
นะครับแล้วก็ติดแอร์เพราะว่าของพวกนี้ถ้าเผื่อว่ามันไม่มี ถ้าอุณหภูมิมันร้อนมันหนาวเนี่ยมันจะพังไว อันนี้ก็โชคดีว่าตอนนี้มันมีไอ้แผง solar roof อะหลังคา เราก็เลยประหยัดค่าไฟไปเยอะถ้าตอนนี้จ่ายค่าไฟสงสัยจะอ้วกแม่ นะก็เปิดแอร์ไว้นะฮะวันละ8ตั้งเปิดแอร์ไว้วันละ8ชั่วโมงในช่วงกลางวันที่ว่าร้อนๆเนี่ยมันก็แอร์มันก็จะตัดเปิดพอสัก 3-4 โมงเย็นแอร์มันก็จะตัดปิดแล้วก็ใช้ไฟจาก solar roof เนี่ยไป นะครับมันก็รักษาของเอาไว้ได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีทีเดียวแล้วศีรษะโขนที่เอาไปจากทางเนี้ย ต้องเรียนให้ว่าสภาพมันค่อนข้างจะทรุดโทรม แล้วต้องเข้าใจอย่างว่าทางนรัฐเองก็ไม่ใช่ช่าง เพราะนั้นเขาก็ไม่ได้ซ่อม ก็ยังขอบคุณที่ไม่ได้ไปส่งซ่อม เพราะถ้าไปส่งซ่อมไปเจอช่างช่วยๆของมันก็จะเละ สู้ให้มันโทรมๆอย่างนั้นนะฮะสภาพที่มันทรุดโทรมมันนะแล้วเดี๋ยวผมมาซ่อมเองเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคือศีรษะที่ผมจับซ่อมเองโดยใช้วิชาของไอ้เพื่อนที่เป็นอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เยอรมันเอามาซ่อมของพวกนี้ทำให้มันเป็นของเก่าที่ไม่ชำรุดนะฮะก็จะซ่อมก็เก็บเอาไว้หมดกันนะฮะ
ครับผม จากครับผม แล้วตอนนี้ ชั้นสองที่บอกก็ทำสามห้องเป็นห้องเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเป็นแหล่ง
คือเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วสมาคมพิพิธภัณฑ์ไทยเขามาดู นะครับเราก็ได้รางวัลจากสมาคมพิพิธภัณฑ์ไทย2 ปีซ้อนนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ไทยสรรเสริญดีเด่น
ครับ
และเมื่อปีที่ผ่านมาก็เพิ่งได้รับรางวัลเป็นผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่นประจำปี 2506 2567 นะครับก็ได้มาอีกปีหนึ่ง ก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ก็จริงๆแล้วก็ไม่เชิงเป็นศูนย์เรียนรู้นะก็คือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยใครว่างๆอยากจะมาทำก็ลองมาทำดู แต่ผมบอกตรงว่าสิ่งที่ผมอยากจะสอนเอาไว้เนี่ย คือไม่ใช่สอนให้ทำเป็นสอนให้ซ่อมเป็น
อืม
นะครับเพราะว่าพอส่งไปให้ช่างซ่อมเนี่ยเขาจะใช้วิธีการปิดทองใหม่เขียนหน้าใหม่มันออกมาบางทีนะมันออกมาคนละแส้เลย
อืม
อย่างสังเกตได้นะผมขอพูดไว้นิดนึงอย่างศีรษะพ่อแก่หน้าสีจันอ่อนที่อยู่ที่กองการสังคีตอ่ะ ส่งไปซ่อมกลับมาเนี่ยมันคนละแส้เลยนะ มัน ก็ไม่รู้อ่ะผมไม่ทราบเหมือนกัน ว่าใครซ่อมแต่ผมดูแล้วว่า เสียดาย
ครับ
ศีรษะนั้นน่ะสมัยก่อนเนี่ยผมเคยซ่อมให้ครั้งหนึ่งสมัยที่นักข่าวอ่ะไม่ทราบอาจจะพอจำได้เป็นหัวหน้าห้องเครื่องนะครับแล้วเขาเคยบอกอุ้ยช่วยซ่อมให้น้าหน่อยผมบอกว่าเฮ้ยไปซ่อมน้ำหัวอย่าไปทำเนี่ยเสียดายเพราะว่าใช้ครอบมากตรงปากกระบอกพวกนี้มันเปื่อย เดี๋ยวเราจะซ่อมเฉพาะช่วงปากกระบอกแล้วเราจะเกลี่ยสีเพื่อจะให้มันอยู่ในสภาพเดิมแล้วส่วนอื่นไม่ต้องไปแตะเขาปล่อยเขา
อืม
ถ้าคิดจะทำใหม่สร้างใหม่ไปเลยแต่หัวเก่าเนี่ยเก็บเอาไว้อย่างนี้ให้เห็นถึงร่องรอยทางประวัติศาสตร์ให้เห็นถึงร่องรอยฝีมือชั้นครูที่เขาทำเอาไว้
ครับ ครับ
นะครับเอาไว้สำหรับเป็นของเรียนรู้แล้วผมก็ซ่อมให้โดยก็นี้ซ่อมช่วงปากกระบอกนะฮะก็มีการเกลี่ยการอะไรใช้อีบ็อกซี่ใช้พวกสมัยใหม่ แล้วก็ทำสีเกลี่ยสีให้มันกลืนไปแทบจะดูไม่รู้เลยว่าซ่อม
ครับ
แล้วก็ใช้มาจนกระทั่งถึงอยู่วันดีอันนี้คืนดีเนี่ยกองการสังคีตเขาส่งไปให้ที่ไหนซ่อมกลับมาแล้ว
อืม
เราก็ไม่ว่ากัน
ครับครับ
แล้วก็ปล่อยเขา และอีกหนึ่งศีรษะนะก็คือศีรษะพระคเนศถ้าจะเห็นในสมัยก่อนมันจะมีหัวที่ตาเป็น ตาขาวๆเป็นแว่นนะ นั่นนะผมซ่อมให้แล้วสมัยนั้นนะฮะสมัยนั้นพ่อยังรับราชการอยู่ที่กองการสังคีตก็เอาไปซ่อมแล้วลักษณะของการซ่อมเนี่ยถ่ายรูปทุกมุมนะ ทำออกมามันต้องเหมือนเดิมแล้วก็มันก็ออกมาเหมือนเดิมทุกประการ
ครับ ครับ